ถ้าเราโกรธเราจะทำอย่างไรไม่ให้เรานึกถึงความโกรธนะครับก็ละความเพลินละนันทิ นะครับ มันจะโกรธมันจะเกลียดมันจะดีใจไม่ดีใจนะครับพระองค์บอกว่าละนันทิละความเพลิน ในอารมณ์นั้น อ่าคุณโกรธเพราะคุณไปคิดคุณโกรธเพราะคุณไปยึดติดนะในความเพลินในการคิดปรุงโกรธนั้นอ่าคุณยังมีตัวกิเลสอยู่ ความโกรธนั้นคือตัวกิเลส นะความโกรธก็คือตัวโทสะ ใช่ไหมอ่าพระองค์บอกว่าจะดีลิทมันได้ออกได้ยังไงอารมณ์เหล่านี้นะครับอ่าแก้ด้วยวิธีของพระองค์ก็คือผู้ที่มีโทสะจริตแรงๆก็คือต้องเจริญเมตตา นะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะคุณโกรธใครล่ะ อ่าพระองค์บอกว่าให้นึกถึงเขานั้นเป็นอารมณ์ แล้วก็มีจิตเมตตาต่อเขามีจิตกรุณามุทิตาอุเบกขาต่อเขา นะครับอ่าจะทำให้ความโกรธนั้นค่อยๆทุเลาเบาบางลงและในขณะเดียวกันนะครับการฝึกแบบทางตรงเลยก็คือละนันทิละนันทิคืออะไรเมื่อคุณไปคิดถึงความโกรธคุณก็แค่กลับมาที่ลม เมื่อคุณกลับมาที่ลมคุณมาอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกของตัวเองนะก็คือกายคตาสติ นะความโกรธนั้นก็จะหายไป นะครับแต่ถามว่าความโกรธนั้นมันจะหายไปอย่างรวดเร็วไหมแรกๆมันก็ไม่หรอก นะครับแรกๆมันก็ไม่หรอก มันก็จะต่อสู้กันระหว่างการไปคิดนะใจเรายังไปคิดอยู่เพราะอะไรครับกิเลส ความยึดนะความยึดมั่นถือมั่นอุปทานนะมันยังหนาอยู่มันก็เลยยังไปในความโกรธมันยังปรุงไปในความไม่พอใจอย่างที่บอกว่าแก้ได้สองวิธีก็คือการเจริญเมตตา นะเจริญเมตตาแผ่เมตตาให้เขาอภัยให้เขา นะครับ และวิธีทางตรงก็คือละนันทิก็คือเอาจิตมาตั้งอยู่กับลมเข้าลมออกเมื่อคุณตั้งจิตอยู่กับลมเข้าลมออกกระบวนการคิดจะหยุดลง เมื่อคุณคิดแสดงว่าจิตมันออกจากกายแล้วมันไปคิดแล้วในความโกรธนั้นเข้าใจไหมครับอ่า นะเราก็มีแค่ตั้งมาตั้งอยู่ที่ลมลมมันไม่รู้สึกอะไรลมไม่ได้เป็น มีความคิดนะลมแค่เป็นธาตุธรรมชาติเราก็มาเกาะในลมเอาไว้เมื่อเกาะในลมแสดงว่าคุณไม่คิดอะไรคุณเกาะอยู่กับลมเห็นธรรมชาติของเข้าของออกเห็นไหมธรรมชาติหนึ่งเกิดธรรมชาติหนึ่งดับ ความโกรธเกิดไหมคุณลองดูสิตอนนี้คุณโกรธหรือคุณนึกถึงเรื่องอะไรสักอย่างคุณไม่อยากนึกคุณมาเกาะที่ลม ความคิดนึกนั้นก็จะจบไป เออนะครับแต่ว่ามันต้องฝึกหน่อย นะครับมันต้องใช้เวลาสักหน่อยเพื่อพระองค์บอกว่าเมื่อเมื่อคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเห็นการเกิดดับแล้วกลับมาอยู่ที่กายเนี่ยมันจะค่อยดีลีทอารมณ์เหล่านี้ออกไปเรื่อยๆนะคุณก็จะเห็นความไม่เที่ยงของมันไม่เที่ยงคือเกิดดับและในขณะเดียวกันคุณก็จะเห็นความจางคลายในอารมณ์โกรธของคุณลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆคุณต้องฝึกนะครับ